สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ ก็ วันนี้นะครับที่เราไปทำภารกิจนะ ก็ จะมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราทำเคลียร์แต่ละอย่าง นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ภารกิจให้ทีละอย่างแบบเสร็จเบ็ดเสร็จ อันดับแรกนะครับ ขันกับถังนะฮะเคลียร์เสร็จแล้วนะ ภารกิจนี้นะครับโอ้โห นะครับของลุงจิมมี่พี่น้อง นะครับ มีอะไรบ้างครับนี่ นะครับ เราช่องนะครับของลุงจิมนะครับ แช่น้ำแข็งมาให้เลยแต่น้ำแข็งจะน้อยหน่อย นะครับ สามกระปุกนะครับของลุงจิม นะครับ มีขัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับของลุงจิมยังไม่ครบนะ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวผมมองหาถุงแชมพูก่อน นะว่าผมเอาไว้ไหน นะครับ ของลุงจิมนะครับยังมีอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ยังไม่ครบนะครับเนาะ เดี๋ยวดูของลุงจิมก่อน นะครับของลุงจิมมี นะครับแชมพู ของลุงจิมครับ นะครับ จัดมาให้ลุงจิมเรียบร้อยเลยนะ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นนมของไอ้มน นะครับ เป็นนมมานะครับ เป็นนม เคี่ยนนมให้ไอ้มนก่อน เข้าตู้เย็นไว้นะครับพอมาน้ำแข็งมันเต็มนะครับนะแช่ของลุงจิมอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะส่งเข้าไปให้ลุงจิมก่อนอันดับแรก นะครับเคลียร์ไปให้ลุงจิมครับ ลุงจิมมี่อยู่ไหนครับ นะครับ เดี๋ยวเราตามไปหาลุงจิม เอ่อลุงจิมอยู่ไหนครับ ลุงจิมมี่ บัว คือนอนไว้เถอะ ก็ก็ นะครับรอรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอลุงจิมก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ ครับมีพัสดุมาส่งครับ
ของอะไรครับ ของไอ
เอ่อ
ของ
ของ
อะไรอ่ะ
ของ
บริษัทอะไรครับ
อ๋อบริษัทยูยู
ใช่ใช่บ่
ใช้ใช้ยูทูบเบอร์ครับ
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องยูทูบเบอร์เป็นเท่าไหร่นี่
อ๋อ
ขาดอะไรนี่นี่
ขาดไข่อย่างเดียวครับ
ขาด ขาดยัง
ไข่ไข่สมุนไพรครับ
โอ้
ขนาดไข่สมุนไพร
มีมีมีทีพีไอครีมอาบน้ำของลุงไหมซื้อหน่อยดิ
อ๋อผมเหลือขวดเดียวเองครับ
โอ้
จริงๆมีประมาณประมาณเหลืออยู่หกขวดแต่ว่าเอามาสองขวดใช้ไปหนึ่งขวดเหลือหนึ่งขวดครับ
ว่าจะสั่งทางกกอกก็มันก็
แม่เสียดายผมเอาไว้ในห้องมันก็จะได้เอามาให้ใช้ด้วยกัน นะครับ นะของลุงจิมผมมอบส่งมอบให้กับมือเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับส่งมอบให้เรียบร้อย เดี๋ยววันไหนว่างๆว่าจะลงไปกกอกอยู่ใน เอฟ ซี ครับป๋า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ภารกิจที่สองที่เราวิ่งวันนี้คืออะไรครับ ภารกิจที่สองที่วิ่งวันนี้คือถังใบนี้ครับ นะ ถังใบนี้ผมซื้อมา ผมซื้อมาใช้นะครับเอาใช้ไว้ใช้ร่วมกันในห้องน้ำนะครับเนื่องจากในห้องน้ำมันมันไม่มีถัง คือจริงๆอะลุงเอามาให้อยู่นะครับแต่ผมเอาไปนู่นมันเป็นใบใหญ่ ลุงมาเป็นใบใหญ่ผมเลยเอาไปใส่ไว้ตั้งไว้ตรงนู้นเพื่อให้มันรองรับน้ำฝน นะครับนี่ผมเลยซื้อใบเล็กมาก็เพื่อจะเอามาใส่น้ำ เอาไว้ใช้ในห้องน้ำนะครับใช้ในห้องน้ำตรงนี้ นะครับนี่เนี่ย นะครับนี่ทุกคนจะได้ใช้เนาะ เดี๋ยวน้ำค่อยว่ากันนะครับ นะนี่ภารกิจที่สอง นะ นะครับภารกิจที่สองก็เสร็จแล้ว นะครับ ตัวของถุงเงินก็เรียบร้อย นะครับ ภารกิจที่สาม นะครับภารกิจที่วิ่งวันนี้เลยนะ เอฟ ซี ภารกิจวันนี้วิ่งสามคือ นี่ อาหาร นะครับ แต่ไม่ใช่ของอาหารถุงทองนะฮะ เอฟ ซี เป็นอาหารของน้องอะไรนะ
น้องนินน้องนาค
เป็นอาหารของน้องนินน้องนาคที่ผมวิ่งไปซื้อวันนี้นะก็มีของที่ลุงจิมฝาก ซื้อถังมาไว้ในห้องน้ำ นะครับแล้วก็อาหารของน้องนินน้องนาควันนี้จัดให้เบ็ดเสร็จ
แล้วก็ กินข้าวแล้วก็ป้อนยาด้วยยาให้น้องอ่ะ
นะ เดี๋ยวจะเอายาผสมลงไปในอาหารเลย
แล้วถังในห้องน้ำน่ะติดแล้ว
ไม่ใช่เอายัดลงยัดใส่
ไหนป๋า
ถังน่ะเอามาอาบนี่
ปากเลย
ไม่ใช่ถังใบเล็กนะเอาไว้ตักน้ำเข้าห้องน้ำ
อันนั้นหนูล้างชาม
ไม่ของผมไหม
โอ้ไอ้นั้นของป๋าต่างหาก ผมซื้อมาอีกใบหนึ่งเป็นฝาปิด
อ๋อมีฝาปิดเรียบร้อย
ใช่เอาไว้ใช้ในห้องน้ำแต่ใครจะเป็นคนตักน้ำช่วยด้วยช่วยกัน คือที่ผมเอามาไว้เพราะว่าเวลาฝนมันมาน้ำมันเต็มเราจะได้ตักน้ำไปใส่
ช่วยกันช่วยกัน หิ้วคนละกระแป๋งมาใส่
ครับ
พ่ออาบนี่เลยไหม
อ้าวจะได้ดูเอ่อ
พ่อ
หมวดฟื้นโดดน้ำครับ เอฟ ซี
ไปอาบบ่อใหญ่เลยหนูล้างชามตรงนี้ไปอาบบ่อใหญ่เลย
นะครับ
ไปอาบบ่อใหญ่พ่อเชื่อหนู
นะ ก็เสร็จภารกิจวันนี้นะครับเนาะ
อยู่นี่ทั้งเข้าปลูกทั้งหยังเด้อ
นะ
เออ
มันสิคันนะ
แมน นะครับ
ไปอาบบ่อใหญ่พ่อเอ้ย
ภารกิจวันนี้จบแล้วนะครับนะของลุงจิมเรียบร้อย นะครับผมซื้อถังมาใส่ในห้องน้ำเอาไว้ใช้ด้วยกันนะ นะครับถือว่าเป็นของส่วนรวม ก็ซื้อมาแล้วนะครับอาหารของน้องนินน้องนาค ก็ซื้อมาแล้วนะยากำจัดเห็บก็ซื้อมาเรียบร้อยวันนี้ นะเสร็จภารกิจรวมทั้งกรงนี้ รวมทั้งบ้านใหม่ของน้องถุงเงิน บ้านใหม่ของน้องถุงเงินกว้างขึ้น เทียบกันดูครับ เห็นไหมหลังเล็กกับหลังใหญ่นะอันนี้หลังใหญ่นะ นี่หลังเล็ก เปลี่ยนให้เรียบร้อยพร้อมกับกิ่งไม้วิ่งกระโดดโลดเต้นตีลังกาเหินหาวได้เลย นะครับ นะ เปลี่ยนให้เรียบร้อย เอาไว้ให้ถุงเงินวิ่งกระโดดดงเหลียงกลางคืนนะครับเพราะว่า กลางคืนเขาจะออกมาเล่นนะ เอฟ ซี นะน้องถุงเงินกลางคืนจะออกมาเล่นเพราะฉะนั้นผมก็เลยซื้อให้ใหม่เลย นะมันจะได้กว้างขึ้น นะครับเดี๋ยวแก้ตรงนี้ใหม่หน่อยเพราะว่า รู้สึกมันจะแคบๆหน่อยหนึ่งไหม นะครับ โอ้ได้อยู่นะครับไม่แคบนะได้อยู่ครับกว้างอยู่ นี่ครับใส่กิ่งไม้ให้เขาวิ่งโดดโลดเต้นได้เลย นะครับเดี๋ยวเขาจะออกมาเล่นกลางคืนนี้ นะครับวันนี้ก็ภารกิจเรียบร้อยที่หายไปทั้งวันครึ่งวัน นะครึ่งวันที่หายไป นะค่ำแล้วเราก็ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี วันนี้ เอฟ ซี มารอตั้งนานนะครับเนาะ ต้องขอขอบคุณอย่างมาก ก็ได้มีมาม่ามาให้นะครับมาม่าแล้วก็มีนม นะครับมีอาหารมาฝากมาเยี่ยมนะครับเนาะต้องขอบคุณอย่างมาก นะครับที่จัดเตรียมให้เรียบร้อยเลย นะครับท่านก็อุตส่าห์มารอตั้งนานนะฮะ ท่านมารอพบนานนะฮะนะผมก็ไม่ทราบที่แรก นะครับก็วิ่งหน้าวิ่งหลังสับไปสับมา กว่าจะกลับมาก็ กลับมาพอดีก็เจอท่านนั่งอยู่พอดีท่านนั่งรอ นะก็ขอบพระคุณอย่างมากสำหรับอาหารที่ให้ยูทูบเบอร์ นะเพื่อนๆร่วมงานได้ร่วมรับประทานด้วยกัน นะครับก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับช่วยดูคลิปนะฮะเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับช่องภูผาชัยชาแนลและชัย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 ชาแนลรวมถึงถุงทองจอมซ่าด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ